สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะ ก็จะมีสกุชชี่มารีวิวนะคะ แต่ว่ามีแค่1อันเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพูดคุยกันต่อจากการรีวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสกุชชี่ที่จะมารีวิวกันดีกว่า อยากจะบอกว่าพิเศษมากนะคะ อันนี้คือแบบ ตั้งใจทำมากอะ แล้วก็ ทำค่อนข้างยากด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลย จริงๆน้องๆก็เห็นจากภาพปกแล้วแหละเนาะ <laughs> ก็เป็นสกุชชี่นารูโตะนะคะ ดู สโลว์ด้วย นี่บีบให้ดูเลย นี่นะคะ ค่อนข้างสโลว์เลย อยากจะบอกว่าอันเนี้ยยากตรงผมนี่แหละ คือกว่าจะตัดออกมาได้แบบเนี้ย ยากมากนะคะ ก็ จริงๆแล้วอันเนี้ยทำเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ก็เลยพิเศษหน่อย เพราะว่าแบบเขาชอบนารูโตะนะคะ นี่ให้ดูแท็กนิดนึงนะคะ จริงๆมันจะเป็นคำอวยพรอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้า ผ่านมาดูคลิปก็ Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆนะคะ <laughs> จริงๆอ่ะทำเสร็จไว้สักพักแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ไม่ได้เอาไปรีวิวรวมกัน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเจ้าของวันเกิดเขาจะมาเห็นนะ ก็เลยมารีวิวแยกนะคะ โอเค ก็ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะคะ คือ จะมีพูดอะไรต่อนิดนึงนะคะ ก็คือว่า หลายคนอาจจะทราบแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยพี่เปิดขายสกุชชี่ใน IG ด้วยนะคะ ก็ ถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ ชื่อ IG ก็ชื่อเดียวกับ YouTube เลยค่ะ นะ เสิร์ชหาได้เลย แล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ถ้าเกิดยังไม่มีอันไหนถูกใจอาจจะกดติดตามไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยว พี่ทำอันไหนใหม่ๆเนี่ยก็จะเอาไปลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จริงๆที่ขายสกุชชี่เนี่ยเพราะว่าพี่อะ ทำเรื่อยๆใช่ไหม แล้วมันก็เริ่มเยอะนะคะ ทีนี้ก็เลยเอาไปขายดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้นำรายได้เนี่ย มาแบบ ซื้อสีซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาอุดหนุนเขาด้วยนะ <laughs> แล้วก็ เรื่องราคานะคะ พูดเรื่องราคานิดนึง คือพี่อ่ะก็ พยายามตั้งให้มันแบบ โอเคแล้วนะคะ น้องๆบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมบางชิ้นราคาสูงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือว่าส่วนใหญ่นะคะ ชิ้นที่ราคาสูงก็คือจะเป็นชิ้นที่พี่อ่ะใช้สีเยอะนะคะ ก็คืออาจจะทาหลายชั้นหน่อยเพื่อให้มันเนียนนะคะ ส่วนอันไหนที่ราคาแบบย่อมเยาหน่อยก็อาจจะแบบ อาจจะไม่เรียบเนียนเท่านะคะ ก็อยากให้เข้าใจด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะคะสกุชชี่ที่ลงไปเนี่ยก็จะมีอย่างละชิ้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าพี่ ต้องทำแบบใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ อย่างคลิปสอนทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้ทำชิ้นเดิมๆ แต่ว่าก็ถ้าเกิดมีน้องๆสนใจอยากได้ก็อาจจะไปคอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าพี่มีเวลาพี่ก็จะทำนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าจะมีคนอยากรู้ไหมนะคะ <laughs> ก็คือจะแนะนำตัวนิดนึงนะคะ เผื่อบางคนยังไม่รู้ ก็พี่ชื่อโบนะคะ อายุนี่ไม่อยากบอกเลย <laughs> เพราะว่าแก่มากนะคะ ก็เอาเป็นว่า 20 กว่าแล้วนะ <laughs> แก่แล้ว เพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่จะแบบประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแก่นะ <laughs> แต่ยังไงก็อย่าเพิ่งเรียกป้านะ เรียกพี่แล้วกัน <laughs> ค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะ จะพูดเรื่องคลิป ก็คือแบบ จะมีน้องๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมาก ว่าให้แบบสอนทำโน่นสอนทำนี่นะคะ ก็คือ จะบอกว่าบางทีเนี่ย แต่ละคลิปมันก็ใช้เวลานะคะ แบบบางทีเห็นแบบไม่กี่นาทีเนี่ย แต่ว่าเวลาตัดต่อแล้วก็แบบ เวลาทำอะค่ะ กว่าแบบบางทีเราจะต้องรอสกุชชี่แห้ง เอ้ย รอสีแห้งนะคะ แล้วก็มาทาซ้ำอะไรเงี้ย มันก็ใช้เวลาบางทีวัน2วัน 3วันก็มีเลยนะคะ ก็เลยแบบว่าทำให้แบบไม่ทันจริงๆอะ ก็พยายามทยอยทำก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หวังว่าจะเข้าใจนะ ส่วนใหญ่พี่ก็จะแบบพยายามทำอันที่แบบมีน้องขอกันเข้ามาแบบ เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็พยายามจะทำให้อยากทำให้หมดทุกคนแหละ แต่บางทีมันก็นะ ยุ่งบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องใช้เวลา ไม่รู้มีคนฟังไหมเนี่ย พูดมาซะนานเลยนะคะ 5 นาทีกว่าแล้ว ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ พี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ